สอง เอกสังขิยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระเอกสังขิยเถระ พระเอกสังขิยเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า สิบสาม ได้มีงานสมโภชต้นมหาโพธิ์ ของพระผู้มีพระภาคพระนามว่าวิปัสสี มหาชนมาชุมนุมกันบูชามหาต้นโพธิ์ที่ประเสริฐ สิบสี่ ข้าพเจ้าเกิดความดำริว่า ต้นมหาโพธิ์นี้ ที่ควรบูชาเช่นนี้ ของพระศาสดาพระองค์ใดย่อมแสดงว่า พระศาสดาพระองค์นั้นจักเป็นผู้เว้นจากความเศร้าโศกมาก ทรงมีปัญญา เป็นพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด สิบห้า ครั้งนั้นข้าพเจ้าถือสังเป่าบูชาต้นโพตลอดแล้วไหว้ต้นมหาโพธิ์ที่ประเสริฐ สิบหก เมื่อร่างกายข้าพเจ้าล้มตายลง กรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำในเวลาใกล้ตาย ส่งผลให้ข้าพเจ้าถึงเทวโลก และข้าพเจ้าได้รื่นรมอยู่ในเทวโลก สิบเจ็ด เครื่องดนตรีหกหมื่นชิ้น มีเสียงน่ายินดีน่ารื่นเริงบันเทิงใจ ขับกล่อมข้าพเจ้าอยู่ทุกเมื่อ นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า สิบแปด ในกัปที่เจ็ดสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้เป็นพระราชามีนามว่าสุทัศนะ สิบแปด ในกัปที่เจ็ดสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้เป็นพระราชามีนามว่าสุทัศนะ มีชัยชนะเป็นใหญ่ในชมพูทวีป มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต สิบเก้า ครั้งนั้นเครื่องดนตรีแปดร้อยชิ้น แวดล้อมข้าพเจ้าอยู่ทุกเมื่อ ข้าพเจ้าได้รับผลบุญของตน นี้เป็นผลแห่งการบำรุงต้นโพ ยี่สิบ ข้าพเจ้าเกิดในกำเนิดใดๆ คือจะเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตาม ถึงข้าพเจ้ายังอยู่ในครรภ์มารดา กลองก็ประโคมอยู่ตลอดเวลา ยี่สิบเอ็ด เพราะอุปถากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าจึงได้เสวยสมบัติทั้งหลาย และบรรลุนิพพานบท อันไม่หวั่นไหว เป็นแดนเกษมจากภัย เป็นอมตะธรรม และไม่มีมนทิน ยี่สิบสอง ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าได้เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้ว อยู่อย่างอิสระ ยี่สิบห้า การที่ข้าพเจ้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้าเป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ยี่สิบห้า คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระเอกสังคิยเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ เอกสังคิยเถราประธานที่สองจบ